ความคิดของเรานี่เป็นความคิดเพื่อส่วนรวม ถ้าพระเถรเณรชีวาสวิกาเคารพหลักธรรมหลักวินัยไม่มีคำว่าเสื่อมจากคุณงามความดี ถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ ถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ศาสนาก็ไม่ตั้งอยู่ ถ้าพระวินัยตั้งอยู่มรรคผลพระนิพพานก็ตั้งอยู่ ถ้าพระวินัยตั้งอยู่ มรรคผลพระนิพพานก็ไม่เสื่อมสลายสิ้นจากโลก อันนี้มันพังไปหมดนี่พวกเราเป็นคนทำนี่พระเรานี่แหละเป็นตัวดีนั่น ถือว่าหลักธรรมหลักวินัยนั่นเป็นสิ่งที่ล้าหลังหรือไง ไม่รู้หรือว่าหลักธรรมหลักวินัยก็คือพระพุทธเจ้า จิตของหลวงปู่จะเป็นจิตที่มีความละอาย เป็นจิตของผู้ดีจึงไม่คิดที่จะทำชั่วด้วยประการทั้งปวง ด้วยการผิดพระวินัยแม้แต่เล็กๆน้อยๆเราอบรมบ่มนิสัยมาดีนี่ อยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์ถูกดุถูกด่า ถูกทารุณทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อฝึกให้จิตเราแก่งเพื่อต้องการรักษาหลักธรรมหลักวินัย หลักธรรมหลักวินัยนี้เป็นสิ่งที่เลิศเป็นสิ่งที่ประเสริฐ ถ้าพวกเราไม่รักษาก็อย่ารักษา พวกเรารักษา และก็พวกเราเป็นผู้ทำลายเห็นไหม ถ้าเรารักษาได้ ถาวรวัตถุก็เกิด ถ้าเรารักษาไม่ได้ถาวรวัตถุก็ถูกทำลาย สิ่งนี้เลิศสิ่งนี้ประเสริฐเรากลับว่าสิ่งนี้ไม่เลิศสิ่งนี้ไม่ประเสริฐคิดว่าศาลานั้นเลิศเป็นถาวรวัตถุ คิดว่าโบสถ์เจดีย์นั้นเลิศเป็นถาวรวัตถุแต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ ถาวรวัตถุที่แท้ก็คือหลักธรรมหลักวินัยนี่เลยสมบูรณ์บริบูรณ์ที่สุด อย่างนั้น พระพุทธศาสนา ซึ่งต่อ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 กันมา สองพันห้าร้อย กว่าปีนี้ จึงเป็นถาวรวัตถุที่สมบูรณ์บริบูรณ์สมัยที่พระเจ้าอโศกมหาราชเป็นผู้ที่สร้างถาวรวัตถุนี้ขึ้นมา ต่อมาจนถึงปัจจุบัน แล้วก็ต่อมาเรื่อยๆก็ทำสังคายนามาเรื่อยๆลอยกองหลักธรรมหลักวินัยมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน นี่สิ่งที่ดีๆเกิดแล้วสมบูรณ์บริบูรณ์ ถ้าเรารักษาต่อต่อต่อกันไป พระอริยะ มรรคผลปณิพพานก็ไม่เสื่อมสลายหายสิ้นไปจากโลก ก็จะอยู่อย่างนี้ต่อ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 ไปนี้เลยเป็นถาวรวัตถุ ไม่ใช่โบสถ์ใหญ่ไม่ใช่ศาลาใหญ่ไม่ใช่เจดีย์ใหญ่ นี่ถาวรวัตถุที่สมบูรณ์บริบูรณ์หลักคำสอนของพระพุทธเจ้านี่เลยเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุด ไม่มีสิ่งไหนเลยที่มีค่าเท่ากับหลักธรรมหลักวินัย ทรัพย์สินเงินทองในโลกนี้ มากมายก่ายกองขนาดไหนก็ตามมารวมตัวกัน กองเท่าภูเขาหรือสูงเจียดฟ้า ก็ไม่มีค่าเท่าหลักธรรมหลักวินัยเพียงสิกขาบทเดียว ก็ลองคิดดูดิ เห็นไหมล่ะ มันจะมีในพระสูตรเลยว่าทานร้อยครั้งพันครั้ง ก็ยังไม่เท่า รักษาศีลเพียงวันหนึ่ง รักษาศีลร้อยครั้งพันครั้งก็ยังไม่เท่าการทำจิตตภาวนา ทำจิตตภาวนาร้อยครั้งพันครั้งก็ไม่มีอานิสงส์เท่ากับจิตรวมครั้งหนึ่งเท่ากับ ช้างพับหูงูแลบลิ้น ทานร้อยครั้งพันครั้ง ลูกจะสร้างศาลาสร้างโบสถ์สร้างวิหารร้อยหลังพันหลัง อานิสงส์ก็ยังไม่เท่าการสร้างตัวของลูกเองมีศีลมีธรรมอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ถ้าจะแยกแยะนะมันเป็นอย่างนั้น เพราะอำนาจศีลครอบไปหมด นี่ลูกจะสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างกุฏิวิหารแต่ลูกไม่มีคุณงามความดีเลย ไม่มีศีลธรรมใดๆยังกินเหล้าเมาสุราตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กยังทำปาณาติบาต ยังไป เล่นเมียคนนั้นเล่นผัวคนนี้ สารพัดที่จะทำยังไปขโมยของคนนั้นคนนี้ยังมีจิตใจเป็นบาปอกุศลอยู่ ก็ยังไม่ถือว่าได้บุญได้กุศล เห็นไหม แต่ถ้าเรามีจิตเป็นบุญเป็นกุศลได้ก็เฉพาะที่เรามีศีลห้าที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ศีลห้าเพียงวันหนึ่ง ก็เลิศก็ประเสริฐจนประมาณไม่ได้ศีลแปดวันหนึ่งกับคืนหนึ่งอุโบสถศีลยิ่งเลิศยิ่งประเสริฐจนประมาณไม่ได้ พอหลวงปู่ทราบเรื่องนี้ปั๊บเราจึงเข้าสู่ภาคปฏิบัติทันที ภาคปฏิบัติก็ถือคือถือศีลให้บริสุทธิ์สมบูรณ์บริบูรณ์ จากศีลห้าบริสุทธิ์ปั๊บก็มาศีลแปดบริสุทธิ์ ตอนตอนแรกนี้ศีลห้าเราบริสุทธิ์ทุกวันนะ วันพระก็ค่อยศีลแปด จากวันพระ เจ็ดค่ำแปดค่ำสิบสี่สิบห้าค่ำก็เลย เป็นสัปดาห์ แล้วก็เลยเอามาเรื่อยๆถือมาเรื่อยๆเป็นปกติ เป็นนิจศีล จากศีลสองร้อยจากศีลแปดซัดใจจนศีลสองร้อยยี่สิบเอ็ดข้อ พอไปฟังเทศหลวงปู่เทศเทศดังสีท่านเทศเรื่องศีลคือคุณงามความดีศีลห้าคือคุณงามความดีห้าข้อ ศีลแปดคือคุณงามความดีแปดข้อศีลสิบคือคุณงามความดีสิบข้อ ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคือคุณงามความดีสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ฆราวาสญาติโยมก็สามารถนำไปประพฤติปฏิบัติได้แต่ห้ามสมทาน พอเราได้อุบายทำจากพ่อแม่ครูอาจารย์ก็ปั๊บเลย